กิจกรรม สาม อำเภอ สาม อ อบจท้าวิ่ง ตามโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี สาม อ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำคลองกะทะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดกิจกรรม สาม อำเภอ สาม อ อบจท้าวิ่ง ตามโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี สาม อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำคลองกะทะ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่อบจภูเก็ต และประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก อบจภูเก็ต ได้กำหนดจัดกิจกรรม สาม อำเภอ สาม อ อบจท้าวิ่ง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ต หามาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ และมีสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนจังหวัดภูเก็ตจำนวน หกพัน คน กำหนดจัดงานครั้งละ สองพัน คน จำนวน สาม ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำบางวาด ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ ครั้งที่ สอง วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง และครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำคลองกะทะ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต อบจภูเก็ต ดูแลประชาชน